สวัสดีครับ One Piece Warrior 4 แล้วในที่สุด เราก็มาถึงโลกใหม่ โอเคครับ หลังจากสงครามมารินฟอร์ดเราได้เข้าโลกใหม่กันแล้ว ไม่ต้องทนกับเกียร์3ตัวเล็กแล้ว นี่หลุมศพ เอสกับ หนวดขาวนะครับ ตายในสงคราม เอาซาโบ นั่นมาทำอะไร อ๋อ มาหาเอส ฮิฮิฮิเอสซาโบ
これで俺たち
ทีที่พวกเราก็เป็นพี่น้องกันแล้วใช่ไหม
エースの意志は
เจตนารมณ์ของเอส
俺たちが継いでいくんだ。
พวกเราจะเป็นคนสานต่อเอง โอ เคครับ
ルフィ、
ลูฟี่
そろそろ。
ได้เวลาแล้ว
ああ、
เฮ้ย
今行く。
เดี๋ยวตามไป ฝึกเสร็จแล้ว2 ปี
あれからもう2 年か。
หลังจากนั้นก็ผ่านมา2 ปีแล้วเหรอเนี่ย
心残りは
เรื่องค้างคาใจ
お前の夢の果ても見えねえ。
ก็ไม่ได้เห็นปลายทางความฝันของนาย
だけど
แต่
お前なら必ずやれる。
ถ้าเป็นนายก็คงทำสำเร็จแน่
俺の弟だ。
เพราะนายคือน้องชายของฉันไงล่ะ
よし、行くか。
ไปเลย เอา go to new world ไปสู่โลกใหม่ครับ แน่นอนลูฟี่แน่นอนเราจะได้ใช้เกียร์3แบบ สบายๆแล้ว
頂上戦争から2年、
2 ปีหลังมหาสงคราม
世界情勢は大きく変化していた。
สถานการณ์โลกก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก
海軍本部元帥戦国が職を辞し、
อดีตจอมพลศูนย์บัญชาการใหญ่กองทัพเรือเซนโงคุได้ลาออกจากตำแหน่ง
新たに赤犬が元帥に就任。
อาไคนุจอมพลเรือคนใหม่ก็ได้รับเข้าตำแหน่งแทน
それに先立ち、
ก่อนหน้านั้น
赤犬と決闘し敗れた青生地は
อาโอฮิจิ ที่ท้าสู้กับอาไคนุ
海軍を去った。
และเป็น ฝ่ายแพ้ก็ออกจากกองทัพเรือไป
また、白ひげの死により空席となった四皇の一席には、
อีกทั้งการตายของหนวดขาว ทำให้สี่จักรพรรดิมีที่ว่างอยู่หนึ่งที่
白ひげの能力を手に入れた
หนวดดำ ทิชซึ่งได้รับพลังของหนวดขาว
黒ひげが収まり、
ได้เข้ามาแทน
日に日に勢力を増している。
ยิ่งนานวัน ก็ยิ่งเพิ่มอำนาจขึ้น
かつて
บรรดาโจรสลัดรุ่นเดียวกับลูฟี่
超新星と呼ばれていたルフィと同期の海賊たちは、
ซึ่งเคยถูกลูฟี่ ถูกเรียกขนานนามว่าซูเปอร์โนวา
今や最悪の世代と恐れられ、
ตอนนี้เป็นที่น่าหวาดกลัวภายใต้ชื่อ
すでに新世界で名を上げているものもある。
ยุคสมัยที่เลวร้ายที่สุด บางคนก็สร้างชื่อในโลกใหม่
一方、頂上戦争から沈黙を守っていた麦わらの一味は、
อีกด้านกลุ่มหมวกฟางที่เงียบหายไปตั้งแต่มหาสงครามนั้น ต่างก็มุ่งมั่น
ルフィのメッセージ通り、
ฝึกฝนตามที่ข้อความที่ลูฟี่บอกไว้
それぞれ修行に励んでいた。ルフィ自身も
ตัวลูฟี่เอง
レイリーの教えにより覇気を習得し、
ด้วยการสอนของเรรี่ ก็ทำให้สามารถใช้ฮาคิได้
大きく成長を遂げ、
และพัฒนาตัวเองไปอย่างมาก
約束の地シャボンディ諸島で、
เวลาแห่งการพบกันที่สถานที่แห่งสัญญา
一味は再会の時を迎えようとしていた。
หมู่เกาะชาบันดี้ ได้ใกล้เข้ามาแล้ว โอเคครับ เข้าสู่หมู่เกาะชาบันดี้ สนับสนุนกลุ่มหมวกฟางไปถึงซันนี่อ๋อต้องหนีสินะ เฮ้ยเรามีของเปล่า มีแต่อัพอะไรไม่ได้เลยครับ ถึกหน่อยแล้วกัน อันนี้สักนิดแล้วกัน โอเคฮะเราไม่มีของอะไรแล้ว เฮ้ยอย่าลืมใส่ทักษะ ต่อสู้กลางอากาศสิ โอเค ลุย โอเคครับ คนมาถึงกันยังนะ รีบไปหาแล้วรวมกลุ่มกันดีกว่า โอ้โหเรดฮอค นี่เรดฮอคมีไฟแล้ว มีฮาคิแล้วเรดฮอคก็มีไฟแล้ว ไหนหัวหน้า มีเขาพบเห็นนิโคโรบิน คนหาทุกซอกทุกมุม หามันให้เจอให้ได้ เฮ้ยทำอะไรโรบินของฉัน เรดฮอคไปก่อน โอ้โห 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 เฮ้ยจู่ๆก็เจอทองทัพเรือเลยแฮะ แต่ว่าฉันไม่เหมือนกับเมื่อก่อนแล้วนะ โอ้โหเราใช้เกียร์3ได้เลย เกียร์3ขึ้นฮาคิด้วย มาดิ ใครหน้าไหนก็เข้ามาเลยไม่กลัวสักคนหรอกนี่อ่ะ นี่เข้ามาสิ เกียร์3ได้อย่างสบายสบายฮะ เฮ้ยโรบินอยู่ไหน
いい加減諦めてくれないかし
ยอมแพ้สักทีเถอะ
ら。あら、久しぶりね。
อ้าว ไม่ได้เจอกันสักนาน โอเครวมกลุ่มกับโรบินไปหาโรบิน โรบินจาง
海軍がいるみたいね。
มีพวกกองทัพเรืออยู่ฮะ
増援を呼ばれる前、
รีบไปหาทุกคนก่อนดีกว่า
みんなを見つけし。
จะได้กำลังเสริม ไม่ต้องเดี๋ยวเราไปหานายเอง เราจะไปหาเธอเอง เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าแปลกจริงๆฉันเป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่โอ้ย กับผู้ฉันเองนี่ไงสัตว์เลี้ยงของเราฉันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะ ทำไมไม่ได้ตามฉันขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยเขาไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะ เอ้านี่อุซบนี่หว่าเอ้าแล้วโรบินอยู่ไหน เดี๋ยวนี่ก่อน ไอเรเฟนตัวกัน เกตลิงเกตลี่บาซูก้าโอ้โห ไม่ต้องใช้ถ้าไม่ตายก็โหดเนี่ย ขอบคุณมาก สบายดีหรือเปล่า นามิใช่ไหม อ๋อนี่ไงโรบินเจอแล้วไม่ใช่นามิโรบิน กิตสลีบาซูก้าดูเหมือนพวกกองทัพเรือจะเฝ้าระวังรอบๆอยู่นี่นะ รีบไปหาทุกคนให้เจอก่อนเถอะก่อนจะโดนจับ โอเค ไปฮะหาทุกคนครับ ทำให้รอบๆซันนี่ปลอดภัยเพื่อที่จะได้ออกเรือเมื่อพวกเพื่อนๆมาพบกันดีกว่า เอ้ยแฟรงกี้ แต่ไปหาใครวะชอปเปอร์ใช่ไหมข้างบนนี้ เฮ้ยแฮนค็อก ใช่ไหม
ルフィが心配で来てしまったが、
สุดท้ายก็มาเพราะเป็นห่วงลูฟี่จนได้
やはり海軍が警戒を強めておるようじゃな。
พวกกองทัพเรือ เพิ่มการเฝ้าระวังเป็นอย่างที่คิดเลยฮะ พบกลุ่มฟัง ขอกำลังเสริมด่วน ขนมาเลยฮะ ในที่สุดก็มาจนได้ กล่าวไว้แล้ว สักวันพวกมันต้องกลับมารวมตัวกันที่เกาะแห่งนี้ แล้วยังไง ศัตรูคือหมวกฟาง ปล่อยแปซิฟิสต้าออกไป มาช่วยชอปเปอร์ก่อน เจ้านั่นมันเมื่อ2 ปีก่อน โอ้คูมาเหรอ ไม่ใช่ เราจัดการแปซิฟิสต้าให้เอง ดีมากเลยฮะโอเค เอ้ยเดี๋ยวอยู่ไหนวะ พวกฉันเป็นพวกของหมวกฟาง คนนั้นนะเว้ย
私たちに偽物がいるみたい。
เป็นตัวปลอม
騒ぎを起こされる。
มีคนปลอมตัวเป็นพวกเราแฮะ
海軍がやってくる。
ถ้าอย่างนั้น ไปสร้างเรื่องกันเถอะ เฮ้ย บังอาจปลอมตัวเป็นพวกเราเหรอเฮ้ยเราต้องไปช่วยแฮนค็อก จากการแปซิฟิสต้านี่
もう少しでペットにされちまうとこだったんだ。
เกือบถูก ทำให้กลายเป็นสัตว์เลี้ยงซะแล้ว ขอบคุณมากนะ ตามมาฮะตามมาทุกคน ไหนไอตัวปลอมอ๋อไม่ใช่ตัวปลอม
俺は先にサニー号へ向かうからな。
ฉันจะไปยังซันนี่ก่อนนะ
もう待ってるやつがいるかもしれない。
เผื่อจะมีคนรออยู่แล้วก็ได้ มีแฟรงกี้รออยู่โอเคอุซบ นายเป็นไรเอ้ยไม่ใช่ชอปเปอร์นายเป็นเลย เดี๋ยวเราจัดการในพวกตัวปลอมก่อน ไหน บังอาจปลอมตัวเป็นหมวกฟางลูฟี่เหรอเฮ้ย มีคนโรบินจัง ดูสิสะบึมแค่ไหน
な海賊がいるみたいね。
เอ้า มีโจรสลัดท่าทางสะเพร่าอยู่แฮะ
買う前にいただいちゃおう。
ไปจิกสักหน่อยก่อนไปซันนี่ดีกว่า โรบินจัง อยู่ไหน ใหญ่นามีนี่ไม่เปลี่ยนเลยฮะ แต่ก็เอาเหอะมีเงินไว้ก็ไม่ได้เป็นปัญหานี่ โอ้โหใส่บิกินี่ด้วย สุดยอดมาก สุดยอดมากว้าว ไม่ได้เจอกันนาน
みんなサニー号に集まってるの？
ทุกคนมารวมตัวกันที่ซันนี่ครบแล้วเหรอ
このくらいにしとこうかしら。
แค่นี้คงพอแล้วกัน
そろそろサニー号へ向
ได้เวลาไปซันนี่แล้วไปเลยฮะ เราจะต้องไปช่วย สุดที่รักของเราแฮนค็อก ไป ทุกคนไปเลย ไปซันนี่เลยเดี๋ยวเราตามไปนะ โซโรนักล่าโจรสลัด ยังมีชีวิตอยู่จริงๆด้วยแฮะ
船を探してるだけだってのに、
ไปจับมัน แค่จะมาหาเรือแท้ๆ
海軍が現れやがる。
พวกกองทัพเรือดันโผล่มาเรื่อยๆอีก ไม่เป็นไรโซโล เราจะใช้เอ้ยผมยังไม่ได้ใช้ skill เลยนะเนี่ย
あれはゾロかしら。
นั่นมันโซโลใช่ไหม
早く合流しないと
ถ้าไม่รีบไปหาเดี๋ยวเกิดเรื่องใหญ่
騒ぎが大き
จนพวกกองทัพเรือมาเต็มกันพอดี
海軍だらけ。
เดี๋ยวมันจะหนีเอ้ยมันจะ หลงทางแล้วโซโลอ่ะ
最高のラストライブ
เป็นการแสดงที่สุด แสดงสดครั้งสุดท้ายที่สุดยอดจริงๆ รอก่อนบรูค ถอนตัวไปก็ขายไม่ออกกันพอดีสิ ไปเลยโซโล เฮ้ยบรูคอยู่นู่น
ブルックが誰かに追われてるみたい。
มีใครตามบรูคมาก็ไม่รู้
早く助けてあげた方が良さそうね。
รีบไปช่วยน่าจะดีกว่าฮะ จ้าเดี๋ยวก่อนอยู่ทางไหนวะ เฮ้ย ขอนี่แหละ ช่วยด้วยช่วยแฮนค็อกแล้วก็ ค่อยไปหาบรูคครับ เหลือใครซันจิ จัดการพวกตัวปลอมเสร็จแล้ว พวกแกมันอะไรกัน นี่เราไม่ต้องตัวเล็กแล้วเราไม่กลัวหรอก เอาละ จบสักที ไปช่วยแฮนค็อกก่อน แปซิฟิสต้าเหรอ แปซิฟิสต้าเหรอ โอ้แฟรงกี้ ไม่ได้เจอ นานเลยสุดยอด นายเป็น robot เดียวนี่นะ เป็นไงเจอทีเดียว โอ้โหแปซิฟิสต้าความฝันการหลงไหลของลูกผู้ชายออกโรง ชื่อของมันนั่นคือ ฉันในร่างเกาะ อะไรคืออะไรแฟรงกี้ ยึดนี่ก่อนนะฮะ กิสลีบาซูก้าไปช่วยบลุก อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนทางนี้ทางนี้โอเค ทุกคนไปที่เรือเลย แล้วเดี๋ยวเราจะตามไปทีหลังนะ
ハンコック
แฮนค็อก
くれたのか。
อุตส่าห์มาหาเลยเหรอ ขอบใจมาก
そなたとの関わりを知られてはとも思う。
ถึงจะกลัวพวกนั้นรู้ถึงความเกี่ยวพันสำหรับระหว่างเราแต่ก็ทนอยู่เฉยไม่ได้หรอก อยู่ไหน มาดิ
二人での共同作業。
ร่วมมือทำด้วยกันสองคน หรือว่านี่ คือการแต่งงานกันนะ ขอบใจนะ แต่ไม่ได้แต่งสักหน่อย ใจร้ายลูฟี่ เจอ
サニー号
ซันนี่
見えねえ。
ไม่เจอแฮะ
こっちじゃなかった。
ไม่ใช่ทางนี้หรอกหรอ โอ้โหโซโล มันจะหลงยันในเกมเลยเหรอ อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยเราต้องไปช่วย เดี๋ยวค่อยไปยึดก็ได้เขตแดนตรงนั้น ผมต้องไปช่วยโซโลจริงว่ะ มันหลงแล้วน่ะ ไปฮะ
助太刀感謝します。
ขอบคุณที่มาช่วยครับ โยโฮโฮ
お久しぶりですね。
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ มา โซโรเฮ้ยเหลือซันจินี่ว่ะ เหลือซันจิก็ครบละ นี่ไงพบซันจิแล้วที่ไหนวะโอ้โหอยู่ข้างบน
この島には
ที่ก่อนนี้
本物のレディーが生息してる。
มีผู้หญิงแท้ๆอาศัยอยู่ละ I need ready รอก่อนนะคุณนามิ โรบินจัง สโลแกนเกินไปนะ ไปแล้วฮะโอ้ นั่นมันซันจิเหรอ
2号には向かって
กำลังมุ่งหน้าไปที่ซันนี่ฮะ
様子がおかしい。
แต่ทำไมท่าทางแปลกๆนะ ไม่ได้เจอผู้หญิงมาไง อุ้ยนั่นมันสาวสวยตัวนี้เป็น มาดิ โอ้มันจัด อยู่ไหน พบกลุ่มมาฟัง ขอกำลังเสริมด่วนเลยครับ ไปเอาพลเรือเอกมาเลยเองอะไป แค่นี้สู้ไม่ได้หรอกไปเอาพลเรือเอกมา พลเรือเอกพี่ก็ไม่หวั่นแล้วนะตอนนี้
救出しない。手遅れになるわ。
ถ้าไม่ช่วยมันจะสายไปนะ ช่วยใครอีก โซโลไปเถอะปะ เร็วเขารอเองอยู่คนเดียวเนี่ย โซโลไปเคลื่อนทัพไปที่ซันนี่เฮ้ยข้างบน
ゾロを一人にしない方が良さそう。
อย่าปล่อยให้โซโลไปคนเดียวดีกว่านะโอเค
また迷子になったら困るし。
ถ้าหลงทางคนลำบากแย่ ก็มันไม่มาโรบิน ตบหัวมันดิ โซโล วิ่งดิ
に船はねえって。
ทางนั้นมีเรือที่ไหนเล่าซันนี่ทางโน้นเว้ย อย่าหลงสิเฟ้ย โอ้โหโซโล ไปช่วยซันจิก่อน
なあフランキー、
นี่แฟรงกี้
ビーム出んのか？ミサイル出んのかよ。
ปล่อยบีมได้ใช่ไหมปล่อย missile ได้ด้วยใช่ไหม มันจะไม่ใช่อาวุธนะ แต่ร่างกายเนี้ย มีฟังก์ชันอีกหลายอย่าง
語尾にメカってつい
มีพูดลงด้วยเมกาด้วยล่ะโอ้ลงด้วยเมกาเหรอเมกาโอเค อยู่ไหนวะ
麦わらの一味、未だ捕獲できません。
ตอนนี้ยังจับกลุ่มหมวกฟางไม่ได้เลยครับ
2年前とは比べ物にならない強さです。
พวกมันเก่ง มากกว่า2 ปี
当然だ。
ที่แล้วอีกแน่อยู่แล้ว
奴らを舐めすぎてねえか。
พวกแกดูถูกมันไปหน่อยหรือเปล่า ยังไงก็เถอะ อดทนจนกว่าข้าจะไปให้ได้ อยู่ไหนมาดิเซนโทมารุ แอกออกมาเลย ฮะ
俺は一体
ฉันเป็นอะไรไป
こうしちゃいられねえ。
ไม่ได้การแล้วแบบนี้ ต้องรีบไปที่ซันนี่ มาช่วยยึดตรงนี้แล้วมันจะออกมาใช่ไหมเซนโทมารุ
なんとお懐かしい
คิดถึงจังเลยครับทุกๆคน
ではナミさん、
คุณอามิครับ
2 年ぶりに。
ไม่ได้เจอกันตั้ง2 ปี
よろしいでしょう。
ขอดูกางเกงในหน่อยได้ไหมครับ
2年前も見せたことないわよ。
2 ปีก็ไม่ให้ดูหรอกเว้ย เอ้ยขอดูหน่อยกันไม่ได้อยู่ไหน ออกทางไหนนี่ไง
意外に近いじゃねえか。
อะไรกัน ใกล้กับที่คิดนี่หว่า ถ้าโซโลมาคนเดียวคงมาไม่ถึงแน่ๆเลย ต้องขอบใจคนที่มาส่งนะเนี่ย โอ้โห เลดฮกนี่ไง เป็นไงทุกคนมารวมตัวกันหรือยัง วาย อะไรกันเนี่ยอุซบ ล่ำขึ้นเยอะเลยนะ
そうだぜ。
ใช่แล้ว
悪いが俺は
เสียใจด้วยนะ
おめえとチョッパーとの逆襲の給料は
แต่ฉันจบการเป็นที่โหลที่สามหนอผู้อ่อนแอแล้วแหละ
何が起きてももう
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันก็ไม่หวั่นไหว
俺はなったのさ。
ฉันกลายเป็นนักรบแบบนั้นแล้วยังไงล่ะ นักรบ เงินเหรออุซบ คราวนี้ก็พร้อมแล้ว ไหนอะ แล้วเรืออยู่ไหนอะ นี่เหรอ นี่ไงซันนี่อยู่นี่เหรอนี่เจอซันนี่แล้วฮะ ขอยนโฉมซันนี่หน่อยโอเค ยังไง ยังไม่จบหรอ ยังไม่จบหรอ
の意地を見せてやる。
ให้มันได้เห็นแสนยานุภาพของกองทัพเรือบ้าง ไปเรียกจอมพลมาเลยอ่ะ ใครนัวอยากเจออยู่พอดี ทำไรหนู เกียร์สางโด เอาเท้าคนยักษ์ไปกิน เอานี่ไปกิน บาซูก้ากิสลีบาซูก้าไป ข้างล่างอีก3ตัว เฮ้ยเซนโทมันรู้เมื่อไหร่จะออกมาเนี่ย เอ้ย2ตัว มาฮะ คิดว่าเก่งก็เข้ามาคิดว่าเก่งก็เข้ามา คิดว่าได้ก็เข้ามาสิ เลดกู เจสปิตอน ไม่เลดฮอกวะ นึกว่าจะเลดฮอก ฮอกเก็ตโตไปอยู่ไหนอยู่นี่เหรอ โอ้ยข้างล่างใครอ๋อแฮนค็อก เอริเฟนตกกัน อิสลีบาสุก้า มา เข้ามาสิเข้ามาสิ เลดห้องหน่อยได้ไหม เลดหก มาคบกันแล้วใช่ไหม รีบขึ้นซันนี่เร็ว โอ้ยังไม่จบ มาสิแปซิฟิสตา ยังหรอก ไม่ปล่อยให้หนีไปหรอกไอ้พวกหมวกฟาง ข้าจะตามหาหมวกฟางไปข้าจะตามหมวกฟางไป พวกแกไปที่ท่าเรือ หยุดอย่าให้มันออกเรือ คิดว่าได้ก็เข้ามาสิ เข้ามาสิ เข้ามา เอามาสิ เอ้ยออกมา โอ้โหมันถึงเหมือนกันนะ โอ้ตายแล้วนี่หว่า เจ้าอาวุธนั่นกำลังพุ่งเป้าหมายมาทางนี้แล้ว
さっさと大将倒さねえと船を出せねえな。
ถ้าไม่รีบจัดการโพลีก่อน ออกเรือไม่ได้แน่ เอามันไม่ตายว่ะเฮ้ยต้องฆ่าเซโนมารุเนี่ยว่ะ อ๋อไม่ดู ทำไมไม่ดูเคสวะ ผมยิงไปไหนเรียบร้อยยิงได้ โดเกหนีไป เออไม่ตายว่ะไปฮะหาเซโนมารุอยู่ไอ้พวกนี้
攻撃を始めおったか。
เริ่มยิงปืนใหญ่แล้วเลย
わらわが止めてやろう。
งั้นเราเป็นคนหยุดเอง โอเคแฮนค็อกฝากด้วย จัดการเซโนมารุฮะ อยู่ไหนเซโนมารุเฮ้ยฉันอยู่นี่ แกจะไปไหนของแก มาดิ อิคุโซมา เออมาดิมาดิ โอ้ยเดี๋ยว เป็นทหารเรือข้าเป็นทหารเรือเป็นทางการแล้ว ไม่เหมือนกับเมื่อ2 ปีหรอก ฉันจะจับแกที่นี่แหละ
2年前と変わったのは
ทางนี้ก็ไม่เหมือน2 ปีก่อนเหมือนกัน คิดว่าจับได้กับเขามา โอ้โห
誰じゃ、
ใครกัน
わらわの通り道に
ที่เป็นคนยิงปืนใหญ่
砲弾を撃ち込むのは。
มาบนทางที่เราจะไป
海賊女帝
จะกลับมาดีนี่ หยุดการยิงได้ อ้าวจบแล้วเหรอ เออจบ เฮ้ยเอาไม่มีคิซารุมาเหรอ เฮ้
ほんじゃな、
งั้นไปนะ
お前とはまたどっかで会いそうな気がする。
หวังว่าพวกเรา จะได้เจอกันสักทีนะ โอเคครับออกเรือ เฮ้ยฉากนี้ Ready ใช่ไหม ว่าแล้วฮะ Ready
2年間
ขอบคุณ
本当にいろいろありがとう。
สำหรับหลายๆอย่างในช่วง2 ปีที่ผ่านมา
早く行け。
รีบไปเถอะ
レイリー、
Ready
俺は
ฉันน่ะ
やるぞ。
จะเป็นให้ได้เลย
海賊王に
ฉันจะเป็น
俺は
ราชาโจรสลัดให้ได้ โอ้โห
行こうか。
ไปเถอะ
じゃあレイリー、
เดดี้
行ってくる。
ไปกันนะ
ああ、
เออ
頂点まで行ってこい。
ไปถึงจุดสูงสุดให้ได้นะ มีฉากสู้ไหมเดดี้
ロジャー？
โรเจอร์เหรอ
はは、どこの誰だお前は。
<laughs> แกเป็นใครมาจากไหนน่ะ โอ้คิดถึงโกดีโรเจอร์
ロジャー。
โรเจอร์
すべてが必然であるかのように、
เหมือนที่ทุกอย่างถูกลิขิตไว้แล้ว
縁はやおら
สายสัมพันธ์
形をなしていく。
ก่อเป็นรูปร่างขึ้นมา
とかく、
ยังไงก็เถอะ
ルフィはまた一段とあの帽子がよく似合う男になった。
ลูฟี่น่ะ ได้กลายเป็นชายที่เหมาะกับหมวกใบนั้น ไปขั้นแล้วล่ะ เตรียมตัวออกเลยดิ สุดยอด แฟรงกี้เท่สุดๆไปเลย เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย ทุกคนมารวมตัวกันครบอีกครั้งแล้ว เตรียมตัวออกเรือครับ โอ้โหนามิ
出航か。ええ、
ออกเรือกันเลยไหม
どうぞ船長。
ได้เลย เชิญเลยกัปตัน
じゃあやろうど
งั้นพวกเราทุกคน
も。2年間も
ขอบคุณที่พวกนาย
俺のわがままに付き合ってくれてありがとう。
ยอมทำตามคำขอ เห็นแก่ตัวของฉันมาตลอด2 ปี
出航だ。
ออกเรือได้ โอ้ สุกองเงือกสิอย่างเงี้ย โอเคครับ เตรียมตัว เฮ้ย ได้เล่นเกาะเงือกวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกัน เดี๋ยวก็รู้ โอเคครับ ยังไงก็วันนี้จบที่ part นี้กันแล้วกัน เจอกันใหม่ใน part หน้า ฝันดี ราตรีสวัสดิ์
Will you fucking fight back?